ธรรมะนี่เขาแสดงอนัตตาอยู่ตลอดเห็นไหม เดินอยู่ เราก็คิดนู่นคิดนี่ นึกนู่นนึกนี่ มีอารมณ์อย่างนั้นอย่างนี้ มีอาการรับรู้อย่างนั้นอย่างนี้ เดินอยู่เราก็เห็นได้ เห็นได้ว่าที่รู้อยู่นี้มันรู้ของมันเอง ที่คิดอยู่นี้มันก็กระเพื่อมปรุงแต่งของมันเอง ขณะที่เราวิ่ง เราสังเกตดูมันจะมีอาการต่างๆปรากฏเอง แล้วมันก็สลายไปเอง อาการรับรู้มันก็รับรู้เอง ความคิดมันก็คิดนู่นนี่นั่น ปรากฏสลายไปของเขาเอง ขณะที่พวกเรากำลังนั่งเล่น ขณะนั้นจิตมันก็รู้ของมันเอง เห็นไหม มันก็คิดนู่นนี่นั่นของมันเอง ปรากฏเองสลายไปเอง เห็นได้ไหม เมื่อจิตของพวกเราตั้งมั่นตื่นรู้ เห็นอาการปรุงแต่ง เห็นอาการรับรู้ที่เขาทำหน้าที่ของเขาอยู่อย่างนี้ นี่คือวิปัสสนาภาวนา จิตมันเห็นธรรมในธรรมอยู่ตลอด จะเรียกว่าจิตดวงนี้เป็นจิตที่มีอนัตตาเป็นสรณะ เห็นอาการที่เป็นนามธาตุนี้ เขาปรากฏเองสลายไปเอง เขาทำหน้าที่ของเขาเอง เราอยู่ไหน ให้จิตตอบนะ